แฮร์รี่มันไม่ซื่อจริงๆเลยนะ ดูนี่ หุ่นรูปลอยในห้องแห่งความลับ มันอยู่ที่เรือนไทย
เราก็มีวิธีปราบวอลเดอมอร์แล้วอะดิ
ใช่
งั้นไปกัน
ไป
วันนี้เราจะเที่ยวไหนกันดีอะ
เราไปสยามดีกว่า
ไปสยามเหรอ
อืม
ไปซื้ออะไรอ่ะ
เรากะจะไปซื้อรองพื้น
อืม
เอ้ยหนังสืออะไรอ่ะหยิบให้หน่อยดิ
เออเราไปไงดีอ่ะ
ไปยังไงก็ได้แล้วแต่เธอเลย
อืม อืมคิดก่อนนะไปยังไงดี
ฮะ หุ่นรูปลอยในห้องแห่งความลับ สามารถทำให้แวมไพร์กลายเป็นมนุษย์ได้ ถ้างั้น เราก็รู้วิธีทำให้เธอกลายเป็นมนุษย์แล้วสิ
จริงเหรอ อะไรคือหุ่นรูปรอยล่ะ
นี่ไง หุ่นรูปลอยสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง และสามารถทำให้แวมไพร์กลายเป็นมนุษย์ได้
งั้นเราไปตามหาหุ่นรูปรอยกันเถอะ
ป่ะ
มาช่วยลุ้นกันว่าใครจะได้หุ่นรูปรอยตัวนี้ไปครอบครอง โปรดติดตามตอนต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปอกเปลือกซุปตาครับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศครับ
ปอกเปลือกซุปตาค่ะ ค่ะ ดิฉันกรชนกนาคอ่อนค่ะ
ผมจิรวัฒน์ธารขจัดครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นกับรายการของเราได้นะครับ โดยพิมพ์ P นะครับ เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4244444 ครับผม
ส่งกันมาเยอะเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับคุณฟังครับวันนี้เรามีอะไรมาพูดให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ
วันนี้เรามีสองข่าวด้วยกันนะคะ ซึ่งโด่งดังมากๆในช่วงนี้
โอ้โด่งดังมากเลยเหรอ
มาก
<laughs> ต้องคอยดูกันนะ
ค่ะ
วันนี้นะครับเรามีข่าวของซูเปอร์สตาร์นะครับทั้งสองคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณแดเนียลซันแล้วก็
คุณแดเนียลซัน คุณคริสตันฟางค่ะ
ครับทั้งสองคนนี้ถือว่าเป็นดาราที่พูดถึงกันเยอะมากในช่วงนี้นะครับ
ในช่วงนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของเขากัน
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
อยากรู้ว่าฉันเป็นไง เจอกัน
ศพเน่าในโลงผุ พุธนี้เจอกันเวลา 24 นาฬิกา ณ ป่าช้าวัดดอน ห้ามพลาด ไม่งั้นคุณจะเสียใจ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของปอกเปลือกซุปตาร์นะครับ จากที่เกริ่นกันมาในช่วงแรกนะครับว่าวันนี้เราจะมี2ซูเปอร์สตาร์นะครับของเมืองไทยนะครับเข้ามาร่วมรายการของเราด้วยนะครับ ขอเชิญนะครับคุณแดเนียลซันแล้วก็คุณคริสตันฟางครับ
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
บสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
สวัสัดีครับ
บ
เป็นไงบ้างช่วงนี้ทั้งสองคน
ใช่
ครับก็สบายดีครับก็งานค่อนข้างเยอะ
งานเยอะนะ
ครับ
เห็นหน้าโทรมๆกั่นใช่ไหมคุณ
ใช
โห
ดูจากคนสวยๆอ่า
เหมือนไม่ได้นอนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยใช่ไหม อ่ะเป็นไงบ้าง
ไม่ได้พักเลยค่ะก็ถ่ายทั้งวันเลยเนาะทั้งวันทั้งคืน
ใช
อ่
เลย
อื
ืม
เป็นไงแล้วตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ไหนกันอืม
ศึกษาเรียนที่ไหนบ้าง คุณแดเนียลก่อนเลยค่ะ
ครับตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยก้รุงเทพครับชั้น
โอ
โอ้โห
ปีที่สองครับ
ตบมือครับ
นี่มหาวิทยาลัยนี้เขาดีจริงๆนะ
เขาดีจริงๆนี่ผมก็เพิ่งจบมานะครับจาก
เออดิฉันก็เหมือนกันค่ะ
จบคัน นี่คุณจบอะไรนะ
จบ broadcast ค่ะ
โอ้ยเหมือนกันเลย
นี่ค่ะรุ่นพี่
อ่า
อ่ะ
ค่ะ
โอ้ยนี่เราเป็นรุ่นน้องกันนะเราสนิทสนมกัน
เหรอเอารู้จักกันมาก่อนแล้วอันนี้ผมก็รู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเราสนิทสนมกันอย่างนี้เออใช่แล้วอ่ะก็งานช่วงนี้ก็
ค่ะ ทำไมสนิทสนมกันมากเลยนะเนาะ
เยอะแยะมากมายดู
เยอะปกติ
ใช
หน้าแต่ละคน
ของคนดังอะเนาะ
่
โทรม ก็เมื่อเช้านี้นะครับก็มีข่าวใช่ไหม
อืม เออทั้งสองคนเลย
วันนี้พี่ทั้งสองคนก็จะมาเล่าถึงข่าวกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอเค
ก็อยากให้ทั้งสองคนน่ะ มีความคิดเห็นยังไงกับข่าวที่เกิดขึ้น
โอเคค่ะ
อืม
ซึ่งข่าวแรกเนี่ยของคุณแดเนียลซันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ซึ่งเขาบอกว่าแบบว่า อึ้งทึ่งตะลึงเสียว
ใช่คือพาดหัวข่าวนี้แรงมากซัน
โอ้ เป็นไง
พี่ก็อยากรู้ว่าเออยังไง
เออ รู้สึกไงบ้างคะเกี่ยวกับข่าวนี้ที่ออกมา
อืม
ก็ตอนแรกก็รู้สึกตกใจนะครับแต่มันเป็นเรื่องธรรมดาครับของแบบส่วนใหญ่ก็ ดาราทุกคนดาราชายทุกคนส่วนใหญ่ก็จะโดนเรื่องพวกนี้อะครับว่าแบบ
อ่า
เป็นพวกเกย์บ้างพวกแบบมี
อืม
ข่าวกับดาราชายที่แสดงด้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกติแบบ
อ๋อ
ผมก็ถามพวกรุ่นพี่ดาราอย่างเงี้ยครับเขาก็แบบโดนเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่
ครับ
อ่า
เขาแบบเอออย่าไปใส่ใจเลยทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่าครับผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมสัมภาษณ์กันนะครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ครับ
คุณแดเนียลทราบข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้ยังคะ
อ๋อยังไม่ทราบเลยครับไม่ทราบว่าข่าวคืออะไรเหรอครับ
ข่าวที่คุณพานักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นคอนโดอะค่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเรื่องจริงเปล่าคะ
ก็คงจะไม่ใช่ครับเพราะก็ทำงานด้วยกันตลอดนะครับทำตั้งแต่เช้าจนถึงแบบโอ้ดึกเลยครับ
ข่าวนี้เป็นข่าวดังนี่คือโคมมากเลยนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็คงผมก็ยังไม่ได้อ่านข่าวเลยครับก็เพิ่งรู้จากพวกพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยครับ
แล้วตกลงเป็นเกย์จริงหรือเปล่าคะ
อ๋อคงไม่ใช่อะครับเพราะว่ายังชอบผู้หญิงอยู่นะครับ <laughs> ครับผม
อ่ะเราก็ได้ดูของคุณแดเนียลไปแล้วนะคะค่ะ
ซันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูถามเรื่อง
ถามเรื่องของคุณคริสตันฟาร์มบ้างนะคะ
ของคุณคริสตันฟาง ใช่แล้วกับข่าวที่เกิดขึ้นนะฟาง
ใช่ว่าเขา
พี่รู้สึกว่าเป็น อึ้งทึ่งเสียวเหมือนกันไม่แพ้ข่าวซันเลยซึ่งพาดหัวข่าวว่าไงครับ
นางเอกตกอับขายตับอ๋อ
อืม
ขายตับที่ไหนโรงพยาบาลหรือเปล่าไม่ใช่
แรงมากค่ะเป็นข่าวที่แรง
ใช่ค่ะแรง
รู้สึกยังไงบ้าง
มาก เสียใจมากค่ะแล้วเราเป็นลูกผู้หญิงใช่ไหมคะ
เนาะ
เราแบบเจอข่าวแรงอ่ะแรงมากเลยแล้วแบบมันไม่ใช่ความจริงอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าเออเราเป็นผู้หญิง
เหรอครับ
ก็เสียใจมากค่ะช่วงแรกๆแบบทำอะไรไม่ได้เลยรู้สึกแบบปรึกษาพี่ซันตลอดเลยว่าแบบเอ้ยทำยังไงอะไรอย่างงี้
อืม ลำบากเนาะเราเป็นผู้หญิงด้วยเนาะเรา
อืม
ค่ะ
เข้าใจเป็นผู้หญิงด้วยกัน
ครับ ใช่แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปชมสัมภาษณ์กันนะครับของคุณคริสตันฟาง
ของคุณ คริสตันฟางค่ะ
ครับที่มีเรื่องถามว่าคุณขายตัวครับไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงเลยค่ะ
อ๋อไม่จริงใช่ไหมครับแล้วไม่ทราบว่าข่าวมาจากไหนครับ
ค่ะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะก็อาจจะเป็นข่าวโคมลอยก็ได้อะค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะเนี่ยที่มีข่าวออกทางหนังสือพิมพ์แบบนี้อะค่ะ
ก็เสียใจนิดหน่อยอะค่ะแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรอะค่ะเพราะมันก็เรื่องไร้สาระอะนะคะ
สงสัยคงเป็นคนหน้าคล้ายมั้งครับเนาะ
แล้ว
ค่ะ
ข่าวก่อนหน้านี้ที่มีเกาเหลากับคุณต๊อบอะคะ
ก็ใช่ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ
ไม่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอยากรู้มากค่ะ
จริงเลยค่ะไม่จริงเลยค่ะเราเป็นเพื่อนกันนะคะก็เราอยู่ในวงการแล้วก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วอะค่ะก็ไม่มีอะไรอะค่ะ
เราก็ได้ทราบไปดูข่าวของทั้งสองคนแล้วนะคะที่สัมภาษณ์มา
อืมรู้สึกยังไงบ้างครับซันที่แบบนักข่าวรุมสัมภาษณ์เยอะขนาดนี้อืม
เออไปถามงั้นน่ะเนาะ
ช่วงที่ตอนนั้นถ่ายละครกันอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็แบบพอออกมาครับพี่ๆสื่อมวลชนก็รออยู่หน้ากองถ่ายนะครับแล้วก็อยู่ดีเขาก็แบบมีข่าวมาถามแล้วก็แบบตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบแต่ตอนถ้าดูจาก
อืม
ที่สัมภาษณ์นะครับใช่เราก็ไม่รู้เรื่อังเลยว่าแบบใช่เพราะงานเยอะจริงๆใช่ไม่มีเวลาจริงๆก็แบบพอ
อ่าที่สัมภาษณ์ไปย งไม่รู้เรื่องเนาะ อืม
พี่เขาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยครับก็โอเคก็ตกใจแต่ก็โอเค ได้คำพอได้ปรึกษาจากรุ่นพี่นะครับก็เลยรู้สึกสบายใจขึ้นว่าแบบเฮ้ยทำวันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่า
อ่า โอเค
ครับผม
ครับผมแล้วของคุณคริสตันฟางนะครับยังไงรู้สึกยังไงตอนนักข่าวมาถาม
ค่ะ ใช่น้องรู้สึกไงบ้าง
ตกใจเหมือนกันค่ะแต่สำหรับฟางนะคะฟางรู้ข่าวมาแล้วไงคะก็เลยแบบแต่ว่าที่ตกใจเนี่ยตกใจคือไม่รู้ว่าพี่ๆจะมาเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยจะแบบ
อืม อ๋
อ๋อ
สนใจข่าวฟางขนาดนี้
อ โอ้ไม่ใช่ข่าวแบบเล็กๆไง
อืม ไม่ใช่อือฮึ
ใช่
ก็พาดหัวข่าวนี้คน
เออ สักขนาดนั้น
ทั้งประเทศอึ้งตะลึงเหมือนกัน
คลึกโครมมาก
เออ
ครับ
ค่ะก็ตกใจนิดหน่อยค่ะแต่ก็คือมันก็เป็นธรรมดาค่ะ นักข่าวเนี้ยก็ต้อง คู่กับดาราอยู่แล้ว
อ
ครับ
ก็ต้อืงพึ่งพาอาศัยกันเนี่ย
มอืม
ครับผม
ค่ะก็
ค่ะ
เราก็ไม่ค่อยแคร์อะไรอยู่แล้วอะค่ะก็
ไม่แคร์
อืม
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ก็นิดนึงอะไรอย่างนี้เอ
อ่า
<laughs> ครับผมครับ
อ
ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองคนโอเคน้องทั้งสองเนี่ยก็
ได้ทราบหรือเปล่าว่าแบบเออเราน่ะสามารถฟ้องร้องสื่อได้ถ้าแบบเขียนข่าวที่ไม่จริงอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่และอีกข่าวอีกอย่างหนึ่งมันก็แรงเกินไปด้วยน้องทั้งสองคนเนี่ยรู้หรือเปล่า
ใช่แบบว่า รู้หรือเปล่าว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าซัน
ก็ตอนเด็กก็เคยเรียนมานะครับแล้วพวกกฎหมายอะไรอย่างนี้เนาะ
<laughs> ทุกคนต้องเคยเรียนอยู่แล้วนะคะ
ใช่แต่ก็ยังไม่รู้แบบ ลึกถึงอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็
อืม
โอเค
ถ้ารู้ก็ดีอะครับเพราะ
ใช่
ชอบรู้เกี่ยวกับพวกความรู้รอบตัวอยู่แล้วใช่ครับ
อืมแล้ว คิดสั้นฟางอ่ะ
พี่สภาค่ะ
ก็สำหรับไฟนะคะก็เรียนมาบ้างก็เหมือนกันก็เราก็เรียนที่เดียวกันอ่ยู่แล้วใช่ไหม
ใช
ค่ะ
อืมโอเค
คะก็แต่ว่ามันก็ไม่ละเอียดขนาดแบบว่าผู้เชี่ยวชาญอย่างงู้นอย่างนี้เออ
แบบเป็นนักกฎหมายอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะ
อืม
ใช
คะ
ครับ
่
ครับวันนี้นะครับเราก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายนะครับพี่ปลานะครับจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ
ค่ะ ด้านกฎหมาย
ใช่แล้วนะครับเกี่ยวกับวงการบันเทิงของเรานะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณพี่ปลานะครับ
คุณพี่ปาน
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บสวัสดีครับ
ค่ะ
เชิญนั่งครับ
เนี่ยค่ะ
วันนี้จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับน้องๆครับซันและก็ฟางนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งน้องๆเออใช
จากเรื่องที่เกิดขึ้นนะจากข่าวที่เกิดขึ้น
่
ก็ได้รับทราบข่าวที่เกิดขึ้นมาแล้วอะนะคะว่าเรื่องเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อืม
อะนะคะ
ครับ
ก็ร้ายแรงอยู่เหมือนกันนะคะก็วันนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยนะมีอะไรก็ถามมาได้เลย
ครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ครับ
เชิญเต็มที่
ก็ในกรณีเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะครับคือเป็นข่าวที่แบบว่า
ค่ะ
ทั้งสองคนไม่ได้ทำจริงแล้วก็หนังสือพิมพ์เนี่ยเอามาขึ้นเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยใหญ่โตเลยมีความผิดทางกฎหมายหรือว่าผิดยังไงบ้างอะครับ
แน่นอนค่ะมีความผิดนะคะค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะจากคุณคริสตันฟางนะคะและคุณแดเนียลฟันนะคะค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้งสองท่านนี้นะคะสามารถเอาผิดกับทางหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวนะคะ
อืม ค่ะ แดเนียลสัน
ครับ
ที่ทำให้เกิดความเสียหายกับคุณทั้งสองคนได้นะคะเป็นข้อหาหมิ่นประมาทนั่นเองค่ะค่ะซึ่งข้อหาหมิ่นประมาทนี้นะคะอยากจะอธิบายให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะได้เข้าใจและรับทราบนะคะว่า
อื ม ค่ะ
การหมิ่นประมาทเนี่ยคือมันเป็นเหตุการณ์ยังไงบ้างนะ
อ่าโอเค
ครับผม
การหมิ่นประมาทนะคะการหมิ่นประมาทเนี่ยก็คือการแสดงข้อความหรือ ความหมายเนี่ยนะคะออกมาด้วยประการใดๆต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ
ครับ ครับผม
อ่าค่ะ
ที่ทำให้บุคคลอื่นเนี่ยได้รับความเสียหายต่อชื่อ
อื
อือฮึ
เสียงนะคะเกียรติคุณนะคะซึ่งมีบทบัญญัตินะคะกฎหมายที่รับรองสิทธิ์นะคะ
ม
ครับ
ต่อชื่อเสียงของบุคคลนะคะในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะปีพุทธศักราช 2550 นั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งกฎหมายที่จะเกี่ยวข้องกับตัว
อืม
หมิ่นประมาทนี้นะคะก็จะมีมาตราที่ 35 นะคะและมาตราที่ 45 ค่ะ
ครับสมมุติว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเอาเรื่องกับสำนักข่าวที่ออกมาต้องทำยังไงบ้างครับต้องไปฟ้องศาลไหนหรือว่าแล้วโทษมันจะเป็นยังไงครับ
จากข่าว อ่า
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าหมิ่นประมาทเนี่ยจะแบ่งเป็นหมิ่นประมาททั้งทางแพ่งและทางอาญา
อาญา
ครับ
นะคะค่ะคือการหมิ่นประมาททางแพ่งเนี่ยนะคะจะใช้มาตราที่423ค่ะ
ครับ
ค่ะคือผู้ใดก็ตามที่พูดหรือนำเสนอข้อมูลด้วยประการใดวิธีการใดก็ตามนะคะซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงซึ่ง
อือฮึ
อืม
ทั้งสองคนนี้ก็บอกไว้แล้ว
ใช่
ครับ
ว่าที่ออกข่าวไปเนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะ
ไม่เป็นความจริง อ่า
ครับ
ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับผู้กล่าวนะคะผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะการนำเสนอข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงนะคะต่อสื่อเนี่ยจะ
ใช่
ต้องชดใช้สื่อเนี่ยนะคะจะต้องชดใช้สินไหมทดแทนนะคะ
อือฮึ
ให้ ผู้ถูกกล่าวหาด้วยค่ะ
อืมแล้วในทางอาญาล่ะครับ
ค่ะในทางอาญานะคะที่บอกไปกฎหมายได้แบ่งลักษณะของ การหมิ่นประมาทในทางอาญาไว้3ลักษณะนะคะนั่นก็คือการหมิ่นประมาทผู้อื่นนะคะแล้วก็การหมิ่นประมาทผู้ตายและหมิ่น
อือฮึ ครับ
อืม
ประมาทโดยการโฆษณา
อือฮึ
ซึ่ง
อ่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการหมิ่นประมาทในทางโฆษณานั่นเอง
คือเอา
ใช
ค่ะ
มาทำข่าว
่
ใช่ค่ะคือเอามาลงเผยแพร่เป็นหนังสือพิมพ์
เผยแพร่ อ่า
ครับ
นะคะ
ก็โทษล่ะครับโทษสำหรับโทษ
โทษมียังไงบ้าง
ค่ะการหมิ่นประมาทนะคะในทางอาญาเนี่ยเป็นใช้หลักกฎหมายในมาตราที่326นะคะประมวล
ครับ
อืม
กฎหมายอาญาค่ะคือผู้ใดใส่ความผู้อื่นนะคะต่อผู้อื่นเนี่ย ถึงบุคคลที่3นะ
อ่าฮะ
ครับ
คะโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียต่อชื่อเสียง
ชื่อเสียง
ครับ
ค่ะหรือว่าถูกดูหมิ่นหรือว่า
อื
ครับ
ถูกเกลียดชังนะคะผู้นั้นเนี่ยได้ทำความผิดฐานหมิ่นประมาทนะคะต้องโทษระวังจำคุกไม่เกิน1ปีนะคะหรือปรับไม่เกิน200,000
ม อืม
บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อ๋อ
อืมโอเคค่
เลยค่ะ
ครับผมก็รู้สึกก็ได้ความรู้ครบถ้วนแล้วเนาะ
ะ เนาะ
ค่ะแต่ว่าอยากจะเสริมอีกนิดนึงนะ
ครับ อือฮึ
อ่าฮะ
คะคือในคดีทางนี้นะคะสามารถยอมความกันได้
อืม
อืม
แต่อายุความในการยอมความกันเนี่ยต้องใช้มาตราที่333ประมวลกฎหมายอาญานะคะซึ่งความ
ครับ ครับ
ค่ะ
ผิดในหมวดความนี้นะคะเป็นคดีที่ยอมความได้แต่ความ
อ่าฮะ
ผิดอันยอมความได้เนี่ยนะคะต้องฟ้องภายใน3เดือนและเราก็ต้อง
อือฮึ
อืม
รู้ตัวผู้
ครับ
ผู้ทำ
ทำนะคะว่
ครับ
อ่า
าเขาคนทำนี่เป็นใครนะคะ
อืมค่ะ
ครับผม ก็ทราบกันหมดแล้วนะครับว่าควรทำยัง่ไงต่อไปนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ปานะครับที่มาให้คำแนะนำนะครับขอบคุณครับ
ใช พี่ปามากเลยโห น้องๆได้รู้เรื่องหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับช่วงหน้านะครับเราจะมีช่วงสุดท้ายของรายการนะครับและช่วงนี้ไปพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะสักครู่ค่ะ
โอม ให้ช้างลืมโขลง โอม ให้โขลงลืมไพล โอม ให้มันร้อนเร่า โอม ให้มันรักใคร่
อยากสวยอยากใสเหมือนอีแพนดื่มเนเล่สิคะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการปอกเปลือกซุปตาร์นะคะ
และตอนนี้นะครับเรายังอยู่กับซุปเปอร์สตาร์ทั้งสองคนนะครับแดเนียลซันแล้วก็คริสตันฟางนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รู้ถึงเรื่องกฎหมายแล้วนะครับขอคริสตันฟาง
พี่ฟังค่ะ อ่า คุณคริสตาฟังก่อนเลยค่ะ
ก็ความรู้ตอนนี้ก็รู้สึกมากขึ้นนะคะจากที่เราเรียนมาตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เก่งขึ้นนะ
นิดนึงอะ
<laughs> แล้วที่เก่งการแสดงแล้วก็เก่งเรื่องแบบนี้ด้วยก็ไม่ผิดใช่ไหมครับแล้วคุณซัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ล่ะครับ
ครับก็อย่างเช่นเดียวคุณฟางอะครับก็คือเราได้รู้ถึงกฎหมายเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เป็นความรู้เก็บเป็นความรู้รอบตัวเนาะใช
ครับ
รอบตัว
ครับผ่มโอเค
ใช่
อยากบอกถึงแฟนคลับด้วยว่าได้ทราบข่าวนี้ไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยฝากแฟน
อ่า
ค่ะ
ฝากถึงแฟนคลับได้เลยค่ะคุณ
คลับ อ่ะ
ก็ ที่ข่าวออกมานะคะก็ไม่ต้องคิดมากนะคะก็ถ้าเป็นแฟนคลับนี้ก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าไม่เป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่ให้กำลังใจมาตลอดเลยนะคะขอบคุณจริงค่ะ
ครับ
ค่ะ
และสุดท้ายนะครับอยากให้ทั้งสองคนนะฮะฝากผลงานด้วยนะครับเอาคนละสั้นๆนะ
อ่ะ
ผลงานสั้น
ตอนนี้ล่าสุดผมมีละครเรื่องหน่วงนะครับทไวไลท์ในห้องแห่งความลับครับผม
และ
และก็เป็นโฆษณาครับจะเห็นได้ทางทั่วไปทางทีวีนะครับ
ครับคริสตันฟังเหรอ
ค่ะ
ก็ละครเรื่องเดียวกันเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มี MV ค่ะเป็น MV ของต่างประเทศนะคะอย่าลืมติดตามชมด้วย
ต้องตบมือ
โอเคตบมือ <laughs> วันนี้นะครับต้องขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับที่มาร่วมรายการของเราขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอขอบคุณเสื้อผ้าจากตลาดท่าน้ำนนท์นะคะ
ขอบคุณนะครับเครื่องประดับสวยๆจากตลาดนัดคลองถมครับและที่ขาดไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับรายการของเรานะครับวันนี้นะครับรายการ ปอกเปลือกซุปตาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับทุกวันศุกร์เวลา
เอือกซุปตา
5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งนะครับสำหรับวันนี้เราทั้ง4คนนะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย